สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่ติดตามถ่ายทอดสดช่อง YouTube ปอยฝ้ายนะครับ สำหรับเช้านี้ครับ ผมสิพาพี่น้องมาเก็บมะขามเทศนะครับ ถือว่าเป็นฝักแรก ฝักแรกในชีวิตนะเพราะว่าผมบ่เคยปลูกมะขามเทศจักเทื่อนะครับ ปลูกเทื่อนี้ก็เลยถือว่าเป็นฝักแรกของชีวิตแล้วก็ฝักแรกในการปลูกมะขามเทศนะพี่น้องครับ ได้แล้วครับวันนี้สิมาเก็บ ปีแรกบ่ดกครับ ปีแรกดกแต่ดอกแล้วก็ร่วงนะครับ อาจสิเป็นเพราะว่าหนึ่งเราบ่ได้ลงดินนะครับสองอาจสิเป็นอุณหภูมิ หรือแสงเพิ่นบ่ได้ทั้งวันนะครับ เพิ่นบ่ได้เบิดมื้อพี่น้องครับ เพิ่นได้เป็นช่วงเช้าไปหาบ่ายโมงนะครับ โอ้ยหนีโรงเรียนมาเบิ่งบ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันจักเม็ด แม่นบ่เบิ่งก็สิหนีโรงเรียนแม่นบ่ <laughs> สวัสดีน้องโฟกัสแล้วก็มีท่านใดเอ่ยเข้ามาเบิ่งเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอนุพลนะครับ สวัสดีครับน้องโฟกัสหนีโรงเรียนเพิ่นว่า เอามาเบิ่งมันหน้าตาสิเป็นจั่งใดพี่น้องครับ อย่าเบิ่งหน้าผู้ถ่ายเถาะมันบ่โสภาเอาเบิ่งครับพี่น้องครับก็อ้วนดีอยู่ครับกำลัง ดีใจเด้ครับแม่นบ่ดกก็ดีใจนะครับ ถือว่ามันเป็นฝักให้เราอะนะปลูกในเข่งเนาะมันก็ผู้ใดเห็นผู้ใดก็หัวเราะแหมจักว่าเฮ็ดหยังเพิ่นว่าจักว่าเฮ็ดแนวใดปลูกในเข่งมันสิได้เพิ่นว่าก็เลยนี่เด้ครับ เห็นผลแล้วครับ ถึงบ่ดกส่ำอยู่ดินแต่ปีหน้าบ่แน่เด้อครับบำรุงใหม่ดีๆบ่แน่บ่แน่เพราะว่าปีแรกถือว่าเป็นการศึกษาไปในตัวนะครับไม่ทุกชนิดไม่ผลนะครับบ่ปลูกแต่บักพร้าวกับบักทุเรียนนะครับ นอกนั้นพยายามสิเอามาปลูกนะครับ คนมักปลูกจ้า เก็บได้แล้วเด้อนี่เด้อดีแล้วแหมเก็บได้แล้วเนาะอ๋อเดี๋ยวพี่น้องครับ สวัสดีครับนี่สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วงามตัวละเก็บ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 นี่ได้กินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพูนฝักหนึ่งอยู่สูงๆพุ่นสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านใดเอ่ยเนาะมาเด้อเก็บบักขามเทศนำกันนะครับ คุณแพรอารีรัตน์สวัสดีจ้าซึ่งนี่บ้านได้สุกอยู่ครับ นี่นะครับ ก็ บางเที่ยบ่ทันกระรอกครับ อยู่นี่กระรอกมันมา ก็มีอยู่ครับ มีอยู่เด้อนี่ ก็ถือว่าปีแรกเนาะ เห็นหมากเดียวก็มีแฮงใจพี่น้องครับ นี่พอได้อยู่ครับ สิประมาณโลนึงนี่ล่ะ มีอยู่สองต้นพู้น ซุมหนึ่ง นะครับ นี่ซุมหนึ่ง นะ เอาละสิเอาไปซิมพี่น้องครับ ขอบคุณครับ น้องอริรัตน์นะครับ ถือว่าได้ซิมแล้วเด้อ จึ๊บ อย่าลายตาเด้อครับ อย่าลายตาเด้อ ปีนี้คือสิส่ำนี้แหละครับ รอปีหน้านะครับ <coughs> โอ้ย เอา หกแน่เด้อบ้านก็ได้ ครึมๆ ฝนตกบ่น้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ ผมเอาผ้าออกตากก่อน นี่ พริก พริก เห็นแล้วครับ พริก เพิ่นขึ้นเองเลยนี่งาม <laughs> กันขึ้นเองงามโลด สิพามาเบิ่งอันหนึ่งพี่น้อง ส้ม ส้ม นี่ บ่แม่นบักนาวเด้พี่น้องนี่ นี่ ส้มเลยนี่ ครับ น้องขอตัวไปก่อน สวัสดีจ้า อันนี้ส้มคาวอตนะครับ นี่ นี่ ส้มนี่กินได้ทั้งเปลือกเลยเพิ่นว่า ลอง ผมเลยสั่งมาปลูก มาลงเบิ่ง เบิ่งบัดเขาเหลืองๆ แล้วจั่งค่อยซิมเนาะ เพิ่นว่ากินได้ทั้งเปลือก มันแม่นบ่ นี่ โอ้ เก็บบักถั่ว แชร์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ พี่ไม่มักบ่จ้า บักส้ม มักจ้า มักจ้า พี่ไม่ก็มัก มักเทิงผู้ปลูก พี่ไม่นะ พี่น้องก็เบิ่งเบิดซุต้นแล้วเนาะ อยู่นี่เนาะ เบิ่งบักพริกเครือพี่น้อง เบิ่งบักพริกเครือ นี่ พริกต้นพริก เอ้ย พริกหยังวะ พริกกะเหรี่ยง เป็นอยู่เด้อ หมากกะได พี่ปอยฝ้าย ถั่วหน้าตำจังจ้า คุณพรชัยนะครับ นี่ เบิ่งบักพริก เบิ่งบักพริก สวัสดีครับ ปอยฝ้าย ป้าอยู่จังหวัดเลย ติดตามตั้งแต่ตลกชุดแรก ของยายอยากถืกเลข <laughs> เดี๋ยวเด้อผมอ่านกัน อยากถือเลขจ้างปอยฝ้ายมาบ้านยาย สิเทศบุญแจกเขาบ่ครับหาหลานมักปอยฝ้ายหลายครับขอบคุณครับคุณยายครับที่เป็นแฟนคลับเด้อ คุณยายผมฝากละครในเด้อทางช่องวันนะครับตอนนี้ถ่ายทำอยู่เดี๋ยวย่ามออนแอร์ย่ามเพิ่นออกอากาศสิบอกอีกเทื่อนึง ม้วนม้วนตัวละครแนวอีสานบ้านเฮานะครับบริการหมอลำ พี่น้องครับ อันนี้ มื้อนี้ก็เลยมาลองซิมบักเขือบักหยังก่อนบักขามเทศ ปลูกเป็น เพิ่งเป็นฟักอ้างแล้วอ้างอีกบัดนี้ อ้างเบิดมือแล้วมื้อนี้ <laughs> คนบ่เคยปลูก เอาปลูกไปเรื่อยครับว่า นะครับป้าบักพริกป้าบักพริก ขอบคุณครับกิตติศักดิ์เอกตาแสงจวดจวดเอกตาแสงนี่ ผมเคยได้ยินอยู่เด้ ทางอุดรบ่ครับ ทางมันเดือบ่ฮึเอกตาแสงไหมครับครับครับจะรอครับผมขอบคุณครับมีอยู่สองเรื่องนะครับ มีอยู่สองเรื่อง สิ้นลายโซ่ช่องวันคือกันนะครับบริการหมอลำทางช่อง31ครับผม ขอบคุณค่ะน้องโฟกัสนะครับ ตอนนี้เราจะโฟกัสไปต้นบักพริกนะครับกำลังงามนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหมากไหมนะครับ ยันเป็นพันธุ์ดูใบอยู่ ยอดผงชูรสก็งามงามพี่น้องยอดผงชูรสพุทธ ลวกใส่เอาไปหนึ่งใส่ปลากระแซบนะครับยอดผงชูรส อันนี้บักมะละกอ ว่าสิเอามาลงแท่นต้นใหญ่มันนี่มันเบิดอายุแล้วครับอายุไข ครับผมคุณปัทมาอิ่มใจ นี่เฒ่าแล้วตายแล้วนะครับ นี่ ยังอยู่ดูหน้าจังเลยอยากดูหน้า ข้อความถูกถอนพิมพ์ผิดบ่ครับ <laughs> อันนาว่าล่างครับ ดูละมุดไปก่อน ครับผมครับผมที่ปอยฝ้ายครับแล้วยายสอนนี่โอ้ยยายสอนเพิ่นอาบน้ำครับ เพิ่นเป็นคนสะอาด เพิ่นเลยอาบน้ำดูผมบ่ค่อยอาบคน <laughs> ก็สกปรก เอาละครับนี่ พริก กำลังงาม มื้อนี้นะครับไลฟ์สดพรีเซนต์ บักขามเทศ หลักๆก็คือบักขามเทศนะครับ แม่นครับผมใส่หัวแต่ตื่นสายมื้อคืนนี่ถ่ายฮอด4 ทุ่มกว่านะครับถ่ายละคร โอ้ จักหมากหยังเนี่ยปลูกไปเรื่อยโลด ผักสะแงะพี่น้องแซ่บๆเลยนี่ ใส่หมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้ต้มปลาค่อ พี่น้องทั้งมันผู้ไทยนี่เพิ่นมักขนาดได้นี่ อำเภอเขาวงกาฬสินธุ์นะครับเอาพันธุ์มันมา นี่ เกลือไข่เต่า โอ้อยากเห็นหน้าปอยฝ้ายไม่เห็นนานแมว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 เท่าแล้วจ้าสวัสดีครับ อ้วนครับ อ้วนแล้วอ้วนแล้วตะกี้จอย มันนี่อ้วนแล้วเห็นหน้า กับสวนบักพริก คนกาฬสินธุ์เด้อชา ต้นกำมะลาไสบ่ นี่ย่างตลาดกำมะลาไสเนาะ ยังหล่อเหมือนเดิมขอบคุณครับ นี่กำลังใจเราบัดนี้ เพิ่นย่องว่ารอ อ่ะวันนี้สิเอาอันนี้ไปซิมก่อนพี่น้องมานี่ เวลาไปซิมอยู่น้ำตก อันนี้มุมหน้าบ้านเด้อ สำหรับผู้ใดบ่เคยเห็นก็ได้ ใส่แกงหน่อไม้ครับ อ้ายแล้วออกแล้วแม่นบ่ครับโอ้ออกแล้วครับ เศร้าแล้วเศร้าแล้ว ครับ กินมาหลายปีสะสมหลายปีแล้ว เอ้ยล่าแล้วบ่ไหวครับผม นี่ผักสะแงะแม่พี่น้องอันนี้กระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบพัดยักษ์ได้นี่ นี่มันสิยักษ์บ่ยักษ์เลยถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งมันเป็นหมากเด้อ นี่ต้นกระเจี๊ยบนะครับบุญช่วยที่ทำมาสบายดีบ่ครับสบายดีครับ สบายดีโพดหันบ่มีแตงานพี่น้องเอ้ย ย้อนมาโควิดนี่ละย้อนบุ้ยผักสะแงะพี่น้องดู บ่ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็เบิ่งหยังเขียวๆ พี่น้องเอ้ย อ้างแต่อัดเก่าอยู่นี่ล่ะ บักม่อนบักม่อน พี่น้องบักม่อนบักม่อน สุกแล้ว ลูกมันลูกมัน บักม่อนบักม่อน ชิมลูกม่อน กล้วยเบิ่งกล้วย ธรรมชาติบำบัดจิตใจ เนี่ย ธรรมชาติสวยงามเสมอ แต่ยังให้ธรรมชาติเขาลงโทษ เห็นป่ะครับงามเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยหลอดไปแหงงาม พุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วแดงอินโด ปลูก แห้งปลูกแห้งงามแม่พี่น้องแห้งมักแม่ หลงไหลเด้นี่หลงไหล มันเป็นธรรมศาสตร์ แต่งแต้มอีหลีเด้พี่น้องนี่ เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีอ้าย สวัสดีครับ คุณพงษ์พารวย Channel นะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ทุกช่องเด้อ สบายดีบ่าวจากสปป.ลาวโอปโปไทยครับผม สบายดีครับ สบายดีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยด่าง สวนงามแท้ ขอบคุณครับ เป็นน้ำตก เป็นสวนบัวครับ บอนดำ แบ็คคาโรแล้ว นี่ พอได้เบิ่งบัวยามมื้อเช้า บัวก็งามๆพี่น้องครับนี่ ปลอดไฟครับ เงินทำคนอิหยังนี่ บ่ได้ตีครับ เขาให้ตั้ง 5,000 บ่แม่นบ่อิหยัง เดี๋ยวเด้อ อ่านบ่เห็น โอ้บ่รู้คือกันครับ หมายถึงทางหน่วยรัฐบ่ครับ หมอลำบ่ได้ติบ่ได้ครับบ่ได้ครับ ขอบคุณครับที่ให้ข้อมูลเด้อ เดี๋ยวผมสิไปลองสืบหาเบิ่ง โอ้ทางหน่วยรัฐเพิ่นช่วยจั่งซี้บ่ครับช่วยศิลปินจั่งซี้บ่ครับ ขอบคุณครับให้ข้อมูลเด้อ เพิ่นเป็นห่วงเนาะอ่ะ นะครับผม อันนี้บอนกระดาษจ้า โอ้แม่นครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สิได้ไปตามเรื่องเด้อ ขอบคุณครับ เบิดสิทธิ์ไปน้อเนาะ ขอบคุณเด้อเพิ่นเป็นห่วงคุณ อิหยังนี่ คุณละมิตรจำปาแพง แม่นครับ แม่นครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ่ได้ไปเที่ยวไสบ่อ้ายเพิ่งพักครับมื้อนี้ ติดถ่ายละครครับ บ่ได้ไปไสดอก ก็มีไปงานนั่น อำเภอลืออำนาจ วันที่28ที่ผ่านมาล่ะครับ งานเดียว นอกนั้นก็บ่มีงานแล้วมีแต่ถ่ายละครครับผม สำบายดีจ้ายายจอยมาแล้วบ่ครับ ยายจอยไดน้อ ยายจอยบ่มีมื้อนี้ ยายสอนบ่ มีแต่ยายสอนตั่ว ครับมื้อนี้พาเบิ่งสวนยามเช้านะครับ น้องโฟกัสบอกว่าถ่ายละครทั้งสองเรื่องทั้งช่อง31ช่องวัน บ่ค่อยเห็นหน้ายายจอยเลย ยายจอยบ่อยู่อ่ะ นะครับผม อันนี้กำลังใหญ่พี่น้อง โมจิโต้ ถ้าให้กล้วยออกหวีบ่ได้ออกจักเทื่ออยู่นี่ กล้วยเตี้ยพี่น้องกล้วยหอมแคะ นี่เป็นนอแล้วดินี่ นี่เป็นนอแล้วผู้ใดอยากได้พันธุ์นี่ นี่นี่นี่ นี่ครับเป็นนอแล้วครับ กล้วยหอมแคะ ประดับบ้าน อันนี้ก็กล้วย บราซิลครับ กล้วยน้ำนี่กล้วยน้ำ น้องเคยเห็นกล้วยป่ะครับนี่กล้วยน้ำนี่นี่ กล้วยน้ำบราซิลเพิ่นวะ บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเมืองผลไม้ปลูกจากบ้านปลูกในเข่ง นะครับ โอ้ยสิบ่ร่วงเบิดบ่เนาะพี่น้อง หมักชมพู่จับหมากปีแรกครับ ร่วงเบิดแล้วพุ่นน่ะ ปีแรกนี่บ่ค่อยอยู่เนาะ โอ้ย เหลือพ่อหมากวะเนาะพี่น้องเอ้ย25คนดูอยู่ในขณะนี้จ้าไม่ซีเรียสจ้า นี่หมักส้มผู้หมักส้มผู้ โอ้ยายจอยมาจากนอร์เวย์นั่นแม่อ้ายโอ้ บ่เห็นโดดบ่อะไรทักใหญ่เลยตอนนี้ครับ พี่จอยนอร์เวย์ บ่ได้ทักพี่จอยโดดแล้ว ได้กินข้าวยั่งครับยั่งครับกำลังสิหาในอยู่ในกิน นะครับ เอาละครับขอบคุณพี่น้องเด้อที่ติดตามนะครับมื้อนี้กิจกรรมเล็กๆก็เลยไปเก็บหมาก เนี่ย มะขามเทศนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับมื้อละนิดมื้อละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิออกไปหาคอนเทนต์ไทย YouTube แล้วล่ะครับบ่ได้ลง เดือนนี้ลงหน่อยๆนึงนะครับ อ่ะมื้ออาทิตย์นี้ว่างก็สิไปหาถ่ายคอนเทนต์นะครับผมอ่ะขอบคุณนะครับเด้อที่พี่น้องติดตาม ช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพร ปอยฝ้ายครับปีนี้บ่มาแสดงงานดอกฝ้ายเมืองเลยโอ้ยบ่ได้ไปครับ ครับผมพี่จ้อยก็บ่ได้ทักไปโดนแล้วคือกันแม่นบ่ครับคุณพงษ์พารวย Channel นะครับเอาเดี๋ยวเราจังค่อยทักกันอีกเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ มื้อหน้าพ้อกันอีกครับขอบคุณครับ